ถ้าคุณอยากจะหางานหรืออาชีพที่มั่นคงทำแบบนี้ครับหลายๆคนมาถามผมว่างานอะไรที่มั่นคงอาชีพอะไรที่มั่นคงผมบอกว่าถ้าเกิดคุณจะหาความมั่นคงจากงานและอาชีพอ่ะ คุณหาผิด เพราะงานและอาชีพไม่สามารถทำให้คุณมั่นคงได้คุณบอกราชการมั่นคงเหรอฮะวันนี้คุณไปขัดขานายเข้านายไม่ชอบคุณคุณก็แป๊กถูกป่ะหรือว่าคุณบอกว่าเอกชนมั่นคงคุณทำงานดีทุกอย่าง 100% นะแต่ผู้บริหารตัดสินใจผิดพลาดหรือคุณบอกอาชีพเนี้ยมั่นคงเมื่อก่อนเด็กๆเราบอกว่าเป็นนายธนาคารมั่นคงจริงเหรอครับตอนนี้เองก็ปิดธนาคารกันเต็มไปหมดเลยครับปิดธนาคารปิดสาขาปิดสาขาปิดสาขาควบรวมกิจการมีคนต้องออกจากงานหรือคุณบอกว่าอะไรอ่ะ เป็นนักบินมั่นคงช่วงหนึ่งโควิดนักบินก็ออกจากงาน ดังนั้น มันไม่มีความมั่นคงในงานหรืออาชีพถ้าคุณไม่ได้กำหนดสิ่งนั้นด้วยตัวเองถ้าอาชีพของคุณไปขึ้นกับคนอื่นมันไม่มั่นคงแต่จุดที่มั่นคงจริงมันไม่ใช่งานและอาชีพแต่มันคือทักษะหรือ skill คุณต้องหาทักษะที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคง คุณบอกวันนี้คุณเป็นอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะวันนี้ไม่มีตังอะไรเลยมีผ้าใบหนึ่งผืนมีพู่กันหนึ่งอันมีสีหนึ่งอันคุณสามารถสร้างเงิน1 ล้าน 10 ล้านได้อย่างเงี้ยมั่นคงไหมมั่นคง คุณไม่มีอะไรเลยแต่คุณมีดินที่คุณสามารถปั้นเป็นพุทธรูปได้เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยมั่นคงไหมมั่นคงโอ้โค้ชแบงค์แล้ว ใครจะไปปั้นได้ขนาดนั้นทักษะอื่นก็ได้ทักษะการขายก็ได้อะถามว่าวันนี้ผมเป็นนักขายที่เก่งอย่างเงี้ย ถามว่ามั่นคงไหมมั่นคงเพราะมันคือทักษะของผมผมไม่ทำงานบริษัท A โอเคสินค้าบริษัท A มันอาจจะเอาไปแล้วมันอาจจะขายไม่ได้อาจจะตกยุคหรือบริหารบริษัท A ทำงานผิดพลาดบริหารไม่ดีบริษัทเจ๊งคำถามคือมั่นคงไหมมั่นคงผมผู้ซึ่งมีความสามารถทักษะการขายผมไปทำงานบริษัท B ก็ได้ บริหารบริษัท C บริษัท D ก็ได้ผมบอกว่ามีความสามารถเรื่องการขายหรือว่าจะออกมาเปิดเอาของมาขายเองเอาแก้วน้ำอย่างเงี้ยมาขายเองก็ได้ผมมีความสามารถเรื่องการขายดังนั้นแทนที่คุณจะไปนั่งโฟกัสว่า งานที่มั่นคงคืออะไรคุณควรจะมาโฟกัสว่าทักษะที่ทำให้ชีวิตคุณมั่นคงคืออะไรแล้วฝึกทักษะตัวนั้นนั่นแหละเป็น key ดังนั้นถ้าวันนี้คุณมีลูกนะคุณเลิกสอนลูกว่าลูกไปหางานที่มั่นคงคุณจะต้องมานั่งคุยกับลูกว่าอะไรคือทักษะ ที่ทำให้ชีวิตมั่นคง ไม่จำเป็นต้องไปว่าลูกเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำการฝึกการขายอย่างอื่นก็ได้ครับคุณมีทักษะเรื่องของการพูดก็ได้ทักษะเรื่องของ การเจรจาต่อรองทักษะเรื่องของการตัดต่อคลิปทักษะเรื่องการทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้มันเป็นทักษะทั้งหมดทักษะเรื่องการทำอาหารก็ได้ คือคุณต้องมารู้ว่าตัวที่คุณต้องโฟกัสไม่ใช่อาชีพไม่ใช่งานไม่ใช่บริษัทแต่คือทักษะเพราะอย่างอื่นเปลี่ยนได้หมดอย่างอื่นมันเดี๋ยวมันมีมาไปแต่ทักษะจะอยู่กับคุณตลอดกาลครับ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตคุณมั่นคงและคุณสามารถสร้างเงินสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณและครอบครัวได้ครับ